กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เพจครูลูกชาวนา มีเกมฝึกสมอง ลับข้อสอบครูผู้ช่วย อี พี สิบสาม มาให้คุณครูทุกท่านได้เล่นเกมกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เป็นข้อสอบวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย มีทั้งหมด สิบ ข้อ คุณครูพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำข้อสอบกันเลย ข้อหนึ่ง สิ่งที่ดีงามที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา เรียกว่า กอไก่ คุณธรรม ขอไข่ จริยธรรม คอควาย วัฒนธรรม งองู ค่านิยม คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ วัฒนธรรม ข้อสอง ข้อใดคือวัฒนธรรมไทย กอไก่ การเคารพพระสงฆ์ ขอไข่ สงกรานต์ คอควาย ฮีตสิบสอง งองู ไหลเรือไฟ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ การเคารพพระสงฆ์ ข้อสาม ประเพณีศาสตร์เดือนสิบ เป็นประเพณีภาคใด กอไก่ ภาคกลาง ขอไข่ ภาคเหนือ คอควาย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งองู ภาคใต้ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ภาคเหนือ ข้อสี่ ตามประเพณีฮีตสิบสอง เดือนสิบคือประเพณีตามข้อใด กอไก่ บุญข้าวประดับดิน ขอไข่ บุญข้าวสาก คอควาย บุญออกพรรษา งองู บุญกฐิน คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ บุญข้าวสาก ข้อห้า ประเพณีผีตาโขนเป็นของจังหวัดใด กอไก่ ลำปาง ขอไข่ พะเยา คอควาย อุบลราชธานี งองู เลย คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ เลย ข้อ หก ข้อใดต่อไปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเพณีแต่งงาน กอไก่ ขึ้นหอ ขอไข่ สู่ขวัญ คอควาย ขันหมาก งองู มั่น คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ ขึ้นหอ ข้อ เจ็ด ไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร สัมพันธ์กับประเพณีใด กอไก่ แต่งงาน ขอไข่ บวช คอควาย ลอยกระทง งองู สงกรานต์ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ แต่งงาน ข้อ แปด ข้อใดเป็นวันหยุดประจำภาคกลาง กอไก่ วันออกพรรษา ขอไข่ วันเข้าพรรษา คอควาย วันอาสาฬหบูชา งองู วันวิสาขบูชา คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ วันออกพรรษา ข้อ เก้า ความเชื่อตามประเพณีบุญบั้งไฟ สัมพันธ์กับอาชีพใด กอไก่ ค้าขาย ขอไข่ ทำนา คอควาย อุตสาหกรรม งองู ทุกอาชีพที่กล่าว คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ทำนา ข้อ สิบ ประเพณีบายศรีสู่ขวัญ คำว่า บายศรี หมายถึงสิ่งใด กอไก่ ดอกไม้ ขอไข่ พาน คอควาย ข้าว งองู ด้ายขาว คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ ข้าว เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ วันออกพรรษา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณครูทุกท่าน ได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะคะ แต่ถ้าคุณครูท่านใดอยากเรียนรู้เพิ่มเติม แอดมินแนะนำคอร์สติว และหนังสือสอบครูผู้ช่วย สามารถทัก inbox ได้ที่เพจครูลูกชาวนาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ